ในข้อที่8ครับ ของก็คือคูณแปลว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการคูณใช่ไหมครับถ้าทำการคูณเนี่ยเจอจำนวนคละก็ต้องทำเป็นเศษเกิน25ไปคูณ3ได้75 75บวก9เป็น84เพราะฉะนั้นจำนวนแรกคือ84ส่วน25ของกลายเป็นคูณ แล้วก็ในวงเล็บตรงนี้นะครับ แล้วก็จัดการในวงเล็บก่อนนะจัดการในวงเล็บก่อน35กับ49แม่7 75 77นะครับ32กับ48แม่8นะครับ84 86นะครับ4กับ6 4กับ6แม่2 2 2 4 2 3 6นะ84ส่วน25คูณด้วยในวงเล็บนะครับ2คูณ5 7คูณ3นะครับ ตัดทอนนะครับคนท่องแม่21ได้ก็ใช้แม่21 21 4 84แต่ถ้าท่องไม่ได้ก็แม่7ตัดไปนะครับ73 72 3 1 3 3 4 12 10กับ25ก็แม่5 5 2 5 5เพราะฉะนั้นก็จะเหลือมาเป็น4คูณ2นะครับข้างล่างเหลือ5คูณ1นะครับก็คือ5ตัวเดียวเนาะ โอเค เศษ8ส่วน5 1เศษ3ส่วน5